ครับสวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่1นะครับ วันที่1ของเดือน6นะครับ มิถุนายนนะครับ เดือนมิถุนาพ.ศ. 2568 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอากาศเช้าๆนะครับ สดใสนะครับ วันนี้ก็ฟ้าครึ้มนิดนึงนะครับครึ้มตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านมาดู การพยากรณ์ในส่วนของลักษณะ พิเศษนะครับก็ว่าได้ พิเศษวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเส้น นะครับที่อยู่หน้าจอนะครับท่านทุกท่านที่ได้เห็นก็คือเส้นคนเห็นผีนะครับ คนเห็นผี เส้นที่2ก็จะเป็นเส้นสัมผัสพิเศษนะครับเส้นที่3ก็จะเป็นเส้นที่เรียกว่า คนระลึกชาตินะครับก็จะมีอยู่3เส้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็จะแนะนำในส่วนของเส้นหลัก นะครับให้ทุกคนได้ดูว่าเส้นหลักในชีวิตเนี่ยจริงๆก็จำเป็นในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ เส้นหลักเส้นแรกนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิตจุดกำเนิดของเส้นระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านมา เขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดีนะครับของท่าน เส้นจะต้องไม่ขาดนะครับไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ ถือว่าชีวิตท่านนี่ราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับอันนี้ก็คือเส้นแรกเส้นชีวิตนะครับเส้นชีวิตที่ไม่ดีเป็นยังไงทีนี้ชีวิตที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัดขวางแบบนี้นะครับตัดขวางก็จะเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ หรือลักษณะเส้นที่2เป็นเกาะเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะเส้นที่เป็นเกาะเกิดขึ้นหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงลักษณะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยเนี่ยแหละโรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไตโรคเกี่ยวกับระบบช่วงท้องทั้งหมดถือว่าไม่ดีนะครับ เส้นที่3ที่ไม่ดีของเส้นชีวิต เส้นที่วิ่งมานะครับแล้วก็ขาด เส้นที่ขาดเนี่ยหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่า ประสบอุบัติเหตุนะครับให้ระมัดระวังนะครับนอกจากคนที่จะมีเส้นค้ำ เส้นค้ำก็คือเส้นที่อยู่ข้างๆเส้นชีวิตนี่แหละที่เป็นเส้นตรง นะครับอันนี้ก็จะ ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับลักษณะเส้นนี้ก็เลยจะเป็นลักษณะของเส้นที่เรียกว่า เส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับมีอยู่3เส้น ทีนี้นะครับ จุดที่2นะครับเส้นที่2ก็คือเส้นที่เรียกว่าเส้นสมองนี่แหละจุดกำเนิดเดียวกันนะครับระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นนี้นะครับยิ่งยาวยิ่งดีก็จะเกี่ยวกับปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาด แล้วก็ดูให้ดีนะครับเส้น จริงๆแล้วเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ถือว่าชีวิตราบรื่น แล้วก็บางคนก็จะมีเส้นนะครับ ของเส้นสมองเนี่ยแหละที่ตวัดขึ้นไปด้านเนินพุธ อันนี้ลักษณะถือว่าดี ดีก็คือเป็นบุคคลที่ใช้สติปัญญาในการหาเงิน เส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ปลายเส้นนี่วิ่งเข้าหาเนินพฤหัสลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกว่าจะเป็นบุคคลที่นะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับทีนี้มาดูไล่ทีละเส้นนะครับเส้นแรก เส้นที่วิ่งออกมา ทางนิ้วโป้งนี่แหละเนินนี้เขาเรียกว่าเนินหวาดกลัวนะครับใครมีลักษณะเส้นนี้ที่โผล่มาเนี่ยจะเป็นคนชอบ เขาเรียกอะไรล่ะขวัญอ่อนนิดนึงนะครับ ก็เลยทำให้บุคคลผู้นั้น นะครับ สามารถที่จะมองเห็นสิ่งที่เร้นลับนะครับ ที่เรียกว่าคนเห็นผี อันนี้นะครับ จุดแรกเส้นแรก ส่วนเส้นที่2นะครับ ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งทะแยงมานี่แหละ แล้วก็มาประจบอยู่ตรงเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้ก็เลยเป็นลักษณะของเส้นสัมผัสพิเศษนะครับ สัมผัสพิเศษก็คือลักษณะที่เรียกว่า ลางสังหรณ์แม่นยำนี่แหละ นะครับ บางทีมาทางด้านความฝันบ้างนะครับ เส้นที่3ทีนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นเหมือนเจดีย์นะครับ มียอดแหลมแล้วก็วิ่งย้อนตัดลงมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นระลึกชาติ นะครับ คนระลึกชาตินี่แหละ ลักษณะนี้ก็เลยทำให้ สามารถที่จะย้อนอดีตได้ บางทีไปตามสถานที่ ต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นเคยคุ้นชินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เส้นลายมือลายเส้นนะครับ ที่เรียกว่าเส้นคนเห็นผี เส้น สัมผัสพิเศษหรือมีซิกเซนส์นะครับ หรือเส้นคนระลึกชาติ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ